กับสวัสดีครับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์ ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้ชาญณรงค์รถบ้านจะมานำเสนอ Toyota Vios ปี 2004 เจนแรกนะครับ ตัว S Ivory ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยนะครับผม เปิดราคาเลยครับ 139,000 บาทเท่านั้นครับ 139,000 บาท คันนี้ขายเงินสดนะครับผม มาดูรอบๆนอกเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันหล่อๆเลยครับ และลูกค้าก็เปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับผม เปลี่ยนกระจังหน้ามา ติด TRD นะครับผมหล่อๆเลย ใส่สวยแล้วลงตัวมากครับผม มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางยังดี4เส้นนะครับผม ระบบเบรก ABS นะครับผม คันนี้ ABS ครับ มาพร้อมกับกันศาสตร์นะครับผม ปั๊ม Toyota Vios สวยงามครับผม สีสันโดยรวมสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆครับ ดูด้านหลังกันครับ โอ้โห สปอยเลอร์ อันนี้สวยมากครับ ดูดีมากเลยครับผม ด้านหลัง 1.5 S VVTi นะครับผม สวยครับ ด้านหลังงามๆเลยครับผม ไฟท้ายยังใหม่ๆอยู่ครับผม มีคิ้วประดับเป็นโครเมียม ดูดีครับ ดูหรูขึ้นมาครับผม ให้มาดีครับ ตัว S Ivory ครับผม ราคา 139,000 บาทเท่านั้นครับผม ชุดแต่งรอบคันเลยครับผม มาพร้อมมือจับโครเมียมด้วยนะครับผม มือเปิดประตูโครเมียม สวยงามครับ เพิ่มความหรูหราครับผม ด้านหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ 2 ดอกจากโรงงาน ครบเลยครับ 2 ดอกจากโรงงานครับผม 2 ดอกจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ มาดูภายในกัน ปึ๊บ S Ivory ครับ S Ivory S Ivory ก็จะเป็นสีครีมอย่างนี้ครับ ดูหรูหราดีครับ หรูหราครับ มาพร้อมกับลายไม้นะครับผม ไมล์น้อยด้วยครับ คันนี้ไมล์เพียง 174,000 กว่าโลครับ เบาะหนังสวยงามครับ มีแตกลายงาบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม แต่โดยรวมผมบอกเลยสวย ยังฟูๆ แน่นๆ นั่งแน่นๆ อยู่เลยนะครับผม แอร์แบ็ก1ลูกนะครับ แอร์แบ็ก1ลูกครับผม มาพร้อมกับสครับเพจนะครับ โตต้าสวยๆเลยครับผม แผงประตูสวยๆครับ ฟิล์มลอกครับ ตรงนี้ผมเก็บให้ครับลูกค้าครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ รถเพิ่งเข้าครับผม ดูแผงประตูครับ สวยครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ครับ แก้มข้างไม่เคยถอดขยับเลยครับผม แก้มข้างไม่เคยถอดขยับดูนะครับผม ภายในสวยงามครับ กระจกเดิมนะครับผม ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับ ทั้ง4บานครับผม 2004 Vios S Ivory ครับ ภายในสวยงามครับ ผมบอกเลยคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มครับ คุ้มเลย ผมบอกคุ้มเลย คุ้มจริงๆครับ รถไม่เคยติดแก๊สครับ รถ2มือเท่านั้นครับผม ขับขี่ดีมากครับผม ซื้อไปใช้คุ้มเลยครับ ราคาย่อมเยาวครับแสนกว่าๆครับผม 139,000 บาทครับ ดูด้านซ้ายกันครับผม ดูด้านซ้ายกัน ภายในสวยครับ ภายในสวยครับ สวยงามครับ ดูฝ้าเพดานครับ ก็สวยงามครับ ไม้170,000กว่าครับผม นี่นะครับ กระจกเดิมครับ โตโยต้า4บานครับผม ไม่เคยเปลี่ยนครับ ไม่เคยแตกครับผม โอ้ ภายในสวยกิ๊บเลยครับ ภายในสวยกิ๊บเลย ภายในสวยกิ๊บเลย น็อตข้างไม่เคยถอดขยับครับ สวยครับคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ผมจะให้ดูความเดิมครับ เดิมครับ คือลูกค้าพ่นกันสนิมนะครับ ตรงนี้ครับ ตัดดำครับ ด้านหลังก็ลูกค้าก็ใส่ถาดรองมานะครับ ถาดรองมา ลาใส่ของสดของอะไรอ่ะน้ำจะได้ไม่ไหลนะครับเดี๋ยวผมรื้อมา ให้ดูกันเลยนะครับ โอ้นี่ครับ พรมเดิมครับ จากโรงงานนี่ครับ ยังอยู่ครบครับ แผ่นไม้อัดทุกอย่างยังอยู่ครบปกติทุกอย่างเลยครับผม ดูความเดิมนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ตัวลากนะครับ แม่แรงขันนะครับ นี่ครับ ดูดิครับ ดูความเดิม นี่ครับ ซีลเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้เลยครับ ซีลเดิมๆร่องเดิมๆเลยครับร่องเดิมๆเลยนี่ครับ ครบครับ นี่ครับ บุกำมะหยี่ไม้อัดโอ้โหสวยงามมากครับคันนี้บอกเลยสวยงามใครได้ไปนี่คุ้มจริงๆครับผม เดิมเดิมจริงๆครับ ฝากระโปรงหลังโตต้าครับอยู่ครบครับ ซีลนิ่มๆครับเล็บจิกเข้าครับผมไม่เคยครับ ไม่เคยเปลี่ยนฝาครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผม เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกัน ผมเข้ามาแล้วนะครับ สตาร์ท ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผม ไมล์เพียง 178,837 โลครับผม ไมล์แท้นะครับผมไมล์แท้ เดี๋ยวผมให้ดูภายในกันนะครับ คันนี้ก็ได้จอมาแล้วครับลูกค้าเปลี่ยนจอมาแล้ว เปลี่ยนจอมาแล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับผม มาดูออปชันกันนะครับก็จะ มีที่เก็บของ ฝั่งนี้นะครับที่เก็บของฝั่งนี้ โอ้ดูภายในครับสวยมากสวยมากลูกค้าผมบอกเลยแนะนำเลยคันนี้ เบาะนี้แน่นๆแน่นๆเลยนะครับ มีประกันชั้น3นะครับถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี65นี่แหละครับประกันชั้น3พัดนะครับ ก็คู่มือการใช้งานครับผม เล่มทะเบียนอยู่นะครับอยู่ในบ้านครับผมไม่ได้หยิบออกมาครับผมไม่มีชำรุดสูญหายครับผม ด้านหน้ามาพร้อมลายไม้นะครับผม แอร์เย็นครับเครื่องเดินนิ่งกริบกริบครับแอร์เย็นครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม เลื่อนลงมาก็เป็นคันเกียร์นะครับเกียร์ออโต้มี overdrive ครับผม ก็มี shift lock ให้ได้นะครับเวลาจอดขวางนะครับ ตรงกลางก็มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องโอเคครับถือว่าให้มาดีเลยครับผม Vios ก็มี power outlet 1ช่องนะครับผม เก็บเหรียญนิดๆหน่อยๆครับผมแล้วก็ข้างหลังก็จะมี ที่วางแก้วน้ำอีก1ช่องนะครับ พรมตัวนี้พื้นพรมยังเป็นของ Toyota Vios อยู่เลยนะครับปั๊ม Vios อยู่เลยทั้งชุดเลยนะครับผมครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟตัดหมอกให้ดู ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผม นี่ครับไฟตัดหมอกคู่หน้าครับสวยๆครับ สวยๆครับ คันนี้ได้ไปใช้คุ้มครับลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเดินทางมาเองไม่ได้มีบริการขับส่งครับคิดตามระยะทางครับผม รถผมการันตีสวยแน่นอนครับรายงานตรงปกแน่นอนครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องเดิมครับ เลเบลอยู่ครบครับเลเบลครับเลเบลครับ คันหน้าเดิมๆเลยครับคันหน้าเดิมๆเลย ฝากระโปรงเดิมครับฝากระโปรงเดิม Toyota อยู่ครบนะครับผมเม็ดอาร์คสวยๆครับรูกลมๆกลมๆครับกลมๆเลยครับผม ห้องเครื่องเดิมครับเครื่องเดินนิ่งครับ อันนี้มันก็เขย่าเขย่าแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกติครับรถผ่านการใช้งานกองมันก็จะสั่นๆบ้างนิดหน่อยครับย้ำเลยนิดๆหน่อยๆครับลูกค้าครับ มอกอยู่ครบครับ สวยงามครับลูกค้าดูได้เลยสวยงามตรงปกแน่นอนลูกค้า ซื้อไปใช้คุ้มมากๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผม ครับสรุปนะครับผมชญณรงค์รถบ้านคันนี้นำเสนอ Toyota Vios สภาพสวยๆ รถสองมือไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเล่มทะเบียนพร้อมโอนทันที ราคา 139,000 บาทตัว S Ivory นะครับผมมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันครับ ชญณรงค์รถบ้านอยู่กรุงเทพนะครับผม ถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 เลยครับ หรือลูกค้าสนใจโทร 085-817-9617 ครับผม 085-817-9617 ครับผม ลูกค้ามาไม่ถูกก็ search Google ได้นะครับผม search Google ได้พิมพ์คำว่าชญณรงค์รถบ้านได้เลยครับผมพิมพ์ตามตัวเลย นะครับผม หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกยังไงโทรมาครับโทรมาคุยกันครับ 085-817-9617 ครับผม จะให้ผมถ่ายมุมไหนตรงไหนบอกได้เลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับผมรถคันนี้ขับขี่ดีเลยครับผมการันตีเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนจมน้ำแน่นอน 100% ครับ กับเจ้า Toyota Vios ปี 04 เจนแรกนะครับตัว S Ivory นะครับผม 139,000 บาท ลูกค้าสนใจโทร 085-817-9617 ครับผม 085-817-9617 ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับ ลูกค้าที่รับชม ในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีรถ ครอบครัวเข้ามา ราคาไม่ข้ามแสนครับ เดี๋ยวคอยชมนะครับผมคันนี้ฝากไว้ด้วยครับ Toyota Vios นะครับผม สวัสดีครับ